4 ความเข้าใจผิดเรื่องไขมันเซลลูไลท์นะครับ มีคนสอบถามเรื่องนี้มาเยอะว่าทำยังไงให้เซลลูไลท์หายไปนะครับ จริงๆแล้วข้อแรกก่อนเลยนะครับ เซลลูไลท์เนี่ยมันเป็นเรื่องของพันธุกรรมส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าคนผอมหรือคนอ้วนก็มีเซลลูไลท์ได้ แต่ถ้าเราไปหยิบแถวสะโพกเราหยิบต้นขาเราขึ้นมานะครับ ลองดูนะครับ ระหว่างที่ใครดูคลิปผมอยู่นะครับ ลองหยิบมา มันจะเห็นลักษณะเป็นคลื่นๆเหมือนผิวส้ม อันนั้นแหละคือเซลลูไลท์ ข้อที่2นะครับ คือเซลลูไลท์เนี่ยมันคือการรวมกลุ่มของไขมัน แล้วก็ถูกหุ้มไว้ด้วยเนื้อเยื่อชนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่ามันกลายเป็นเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งที่ใส่ไขมันไว้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ตัวเซลลูไลท์เนี่ยใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงก็ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของไขมันในนั้น ข้อที่3คือมันรักษาไม่หายขาด ต้องเข้าใจก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีทำให้ตัว เนื้อเยื่อที่หุ้มทำให้กลายเป็นเซลลูไลท์เนี่ยหายไป แต่เรามีวิธีทำให้ ไขมันหรือน้ำที่อยู่ในเซลลูไลท์เนี่ยเล็กลง ข้อที่4นะครับคือมีวิธีการรักษาหลายอย่างเพื่อทำให้ไขมันหรือน้ำในเซลลูไลท์เล็กลง เช่นเราอาจจะไปซื้อกากกาแฟมาก็ได้ครับ ซื้อกากกาแฟมาผสมน้ำมันมะพร้าวนิดนึงแล้วก็ถูไปนะครับ เขาพบว่าตัวคาเฟอีนเนี่ยมันจะช่วยดึงน้ำออกจากเซลลูไลท์ได้ ดังนั้นคนที่ใช้กากกาแฟผสมน้ำมันเนี่ยเวลาถูไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าเซลลูไลท์ยุบลง แต่มันไม่ได้หายไปนะ มันแค่ดึงน้ำออกมาเท่านั้นเอง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในความคิดเห็นของผมก็คือ ใช้หลาย ๆ อย่างรวมกันนะ บางคนอาจจะไปซื้อครีมมาก็ได้ อาจจะใช้กาแฟผสมกับน้ำมันบ้างนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการนี้ซึ่งเป็นวิธีการหลักเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ คือการออกกำลังกายกับการคุมอาหาร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น มันก็จะทำให้เซลล์ของเซลลูไลท์เนี่ยบวมน้ำพอเซลล์ของเซลลูไลท์เนี่ยมันบวมน้ำเสร็จปุ๊บ เซลลูไลท์มันก็เหมือนใหญ่ขึ้นครับ มันก็เลยทำให้เราเห็นชัดขึ้น ถ้าเราลดเค็มนะครับ ลดข้าวแป้งน้ำตาล น้ำก็จะถูกขับออกจากร่างกายครับทำให้เซลลูไลท์ดูลดลง แต่ถ้าเราอยากให้มันหายไปเลย โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องน้ำนะ แนะนำให้คุมอาหารกับออกกำลังกายจนกระทั่งผอมลง พอเราลดไขมันในร่างกายออกไปได้มากเท่าไหร่นะครับ เซลลูไลท์ก็จะเล็กลงจนทำให้เนี่ยเวลาเรายืนอยู่ถ่ายรูปนะครับ เราก็จะแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนใครก็ตามอยากได้สารกระตุ้น burn นะครับ เดี๋ยวนี้สารกระตุ้น burn มีเยอะมากจากธรรมชาติ โดยปกติเนี่ยผมจะทานกาแฟก่อนออกกำลังกาย หรือทานกาแฟตอนเช้าเลยนะครับ เพื่อกระตุ้น burn ตั้งแต่เช้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวกาแฟเนี่ยจะมีคาเฟอีนในการกระตุ้น burn อยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันไม่พอ ในกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ที่ผมผลิตขึ้นเนี่ยผมก็เลยใส่สารสกัดจากขิงเข้าไปด้วย ใส่ L-Carnitine ไปด้วยนะครับ ใส่สารสกัดจากงาดำไปด้วยนะครับ เพื่อกระตุ้น burn มากขึ้นนะครับ ใครอยากดูส่วนประกอบข้างในนะครับ ไว้เป็นความรู้สามารถพิมพ์คำว่ากาแฟได้เลย แอดมินจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ